หมอพรทิพย์เผยเรื่องที่ห่วงแม่แตงโม หากเป็นแบบนี้สังคมถือว่าอันตราย หลังมีข่าวว่านางภนิดา คุณแม่ของแตงโมนิดา เตรียมยื่นเรื่องถึงคณะกรรมาธิการถอนเรื่องแตงโมออกจากกมธ.รวมถึงขอหมอพรทิพย์หยุดแทรกแซงการทำงานของตำรวจทันทีนั้น ล่าสุดแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภค วุฒิสภา และอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ กล่าวถึงกรณีที่นางภนิดา แม่ของแตงโมนิดา นักแสดงสาวชื่อดังที่ตกเรือเสียชีวิตพร้อมด้วยนายเดชากิติวิทยานันท์ หรือทนายเดชา ประธานเครือข่ายศูนย์ทนายคลายทุกข์ จะเดินทางมายื่นให้กมธ.ถอนเรื่องการพิจารณาคำร้องการเสียชีวิตของแตงโมว่า สาเหตุที่นางภนิดามายื่นให้ถอนเรื่อง ตนคิดว่าเป้าประสงค์หลักคงไม่ใช่กมธ.แต่เป็นที่ตนเองมากกว่า เพราะนางภนิดาคงไม่ต้องการให้ตนเข้าไปยุ่งเกี่ยวในคดีหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมองว่ากมธ.เข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงการทำคดี ซึ่งตนคิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคงไม่เข้าใจบทบาทการทำงานของกมธ.เนื่องจากเรื่องนี้กมธ.สามารถตรวจสอบได้อยู่แล้ว เพราะกระทบกับสิทธิของประชาชน ทั้งนี้ยืนยันว่าตนเองไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายในคดี เรายังไม่เคยขอดูวัตถุพยาน เพียงแต่ขอเข้าไปดูเรือลำเกิดเหตุเท่านั้น เนื่องจากพบข้อมูลหลายกระแส และกมธ.เพียงแต่ให้คำแนะนำเรื่องของการเก็บรักษาหลักฐานวัตถุพยาน ไม่ให้โดนเปลี่ยนแปลงโดยสภาพอากาศ แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าก้าวก่าย ส่วนคำแนะนำของนายสมชายแสวงการ ประธานการประธานกมธ.ที่ให้นำทั้งห้าคนบนเรือเข้าเครื่องจับเท็จนั้น แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์กล่าวว่าเป็นคำแนะนำไม่ได้มีอะไรเป็นอย่างอื่น เมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นทำให้เราเห็นภาพใหญ่ของการปฏิรูปว่าจุดใดต้องปฏิรูป ซึ่งส่วนตัวเข้าใจนางภนิดา แต่ก็ห่วงแตงโม ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิต เหมือนถูกปู้ยี่ปู้ยำ ดึงเรื่องไปมา แทนที่จะมุ่งให้เกิดความจริงกระจ่างอย่างไรก็ตาม กมธ.ยังคงเดินหน้าทำเรื่องนี้ต่อไป เพราะที่ทำตั้งแต่ต้นก็ไม่ได้ทำเพราะนางภนิดาเป็นคนร้องขอ แต่เนื่องจากตอนแรกนางภนิดาต้องการให้ตนเข้าไปดูเรื่องการชันสูตรร่าง แต่ตนมองว่าควรจะเป็นเรื่องของระบบกมธ.ไม่ใช่เรื่องของตัวบุคคล จึงเข้าไปทำหน้าที่ในนามของกมธ.และยิ่งเกิดเรื่องแบบนี้ กมธ.ยิ่งสนใจว่าเกิดอะไรขึ้น แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์กล่าวต่ออีกว่า ส่วนตัวห่วงนางภนิดาที่ไม่ได้รับรู้อะไรด้วยตนเอง ฟังผ่านหูจากคำบอกเล่าของคนอื่น ซึ่งหากเป็นแบบนี้สังคมถือว่าอันตราย เพราะหากฟังคนอื่นไม่ได้รับรู้ด้วยตนเอง แต่ตัดสินใจทำอะไรลงไปแบบนี้น่าห่วง กมธ.อยากให้ญาติเข้ามามีส่วนร่วมในการพิจารณา แต่ที่ผ่านมาทำเท่าไรนางภนิดาก็ไม่ยอมมา ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลก แตกต่างจากเรื่องทั่วไป อย่างไรก็ตาม ส่วนตัวไม่ได้ห่วงว่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรที่ทำให้นางภนิดามาถอนเรื่องจากกมธ.เพียงแต่ห่วงใยแตงโมผู้เสียชีวิต เมื่อปรับเปลี่ยนตามกระแสสังคม สุดท้ายที่สุดไม่มีใครปฏิเสธความจริงได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม